A little nonsense is what I need.
เปิดเปิดให้กล้องดูดิ
That's for sure. Funny how you had the best of love. I don't know if I make it home. I don't know, not like I care. All I know, sound of this go. Only know I want the best of us.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เราก็จะมาทำคลิป vlog กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะตรงกับวันเกิดฟ้าพอดีเลย แล้วก็เลยจะไปเที่ยวเขาใหญ่กันนะคะ คือช่วงนี้ทำงานหนักเนาะ ก็เลยแบบว่าไม่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศเลยนะคะ วันนี้ฟ้าก็เลยจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวเขาใหญ่ใน feel แบบเหมือนต่างประเทศเลยนะคะ ไปทำคอนเทนต์เก๋ๆลงรูป IG นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลย เดี๋ยวฟ้าจะมาเปิดห้องน้ำให้ดูนะคะ เข้าห้องน้ำมานะคะ รวมๆก็จะเป็นประมาณนี้เลย แบ่งเป็นโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งนะคะ ชั้นตรงนี้รวมๆจะเป็นเกี่ยวกับเครื่องล้างหน้านะคะ ชั้นบนจะเป็นของคุณสามีนะคะ เกี่ยวกับว่าเออรักษาสิวโกนหนวดอะไรใด ๆนะคะ แล้วก็จะมีของฟ้าตรงแบบคอนแทคเลนส์นะคะ cleansing mascara นะคะ แล้วชั้นต่อมาก็จะเป็นพวกสำลีเจลทำผมนะคะ ชั้นสุดท้ายนะคะก็จะเป็นพวกเอ่อ cleansing น้ำยาคอนแทคเลนส์โลชั่น แล้วก็น้ำยาบ้วนปากอะไรแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นของที่เราใช้ประจำมากๆเลยค่ะสองอันนี้นะคะก็จะเป็นของสามีนะคะ ส่วนสีแดงตัวนี้นะคะวัสลีนโปรเอ็ดนะคะ ตัวนี้จะเป็นของฟ้าเองอ่ะต่อมาจะเป็นโซนรถเข็น ซึ่งตรงนี้นะคะจะเป็นของฟ้าเลย ชั้นแรกนะคะจะเป็นพวกเครื่องสำอางที่ใช้ในห้องน้ำนะคะ ก็คือข้ามไปเลยเนอะคือเยอะมากๆ เดี๋ยวฟ้าจะทำคลิปแยกให้นะคะ ก็ตรงนี้จะมีสกินแคร์ด้วย ชั้นต่อมานะคะก็จะเป็นพวกกิ๊บกระดาษทิชชู่อะไรแบบนี้นะคะ กิ๊บแม่บ้านก็คือมีเยอะตาแตกไปเลยต่อมาจะเป็นโซนใต้อ่างล้างหน้านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าพวกที่สต็อกของนะคะ แล้วก็ไอชั้นล่างของรถเข็นนะก็จะเป็นสต็อกของ แล้วก็พวกแผ่นมาสก์ต่างๆนะคะอ่ะทุกคนต่อมานะคะจะถึงโซนฝั่งเปียกกันแล้วนะคะ ที่เอาไว้อาบน้ำหนูก็จะวางพวก body wash ไว้ตรงนี้นะคะอ่ะ body wash ตัวนี้คือชอบมากๆ เป็นไอเทมที่อินในช่วงนี้เลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าช่วยจริงๆ ตัวนี้คือ Vaseline Body Wash Youthful Glow Gluta Glow นะคะ ใครเคยเป็นแบบฟ้าบ้างบำรุงเท่าไหร่ผิวก็ไม่ฉ่ำไม่ดูสุขภาพดีสักที ฟ้าลองไปหาดูนะคะ เอาจริงๆอ่ะสบู่มีผลมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดเราใช้สบู่ที่แบบแห้งจนเกินไปยิ่งผิวฟ้าเป็นคนแบบผิวแห้งมากๆนะคะพอใช้สบู่ที่แห้งจนเกินไป หรือว่าแรงจนเกินไปนะคะ ก็จะทำให้โลชั่นที่เราทาไปอ่ะคือมันไม่ออกประสิทธิภาพเต็มที่นะคะ ผิวของเรานะคะก็จะไม่สุขภาพดีสักทีเนอะแล้วก็ตัวเนี้ยตอนแรกที่เราไปเห็นนะคะ คือนึกว่าโลชั่นทุกคน คือนางเหมือนโลชั่นมากๆ แต่จริงๆ คือเซรั่มอาบน้ำนะคะ เป็นเซรั่มที่มีเทคโนโลยีกลูตาโกลิขสิทธิ์จากวัสลีน มีไนอาซินาไมด์ถึง สิบ เท่า ซึ่งผสานกลูตาและไฮยานะคะ บอกเลยว่าดีม มากๆ เป็นเนื้อเซรั่มที่มีสารบำรุงเข้มข้นนะคะ ช่วยบำรุงล้ำลึกตั้งแต่อาบน้ำเลย นอกจากนี้นะคะยังมีโบเรตินอลนะคะ ก็คือช่วยผลัดเซลล์ผิว ใช้แล้วผิวอิ่มฟูนะคะไร้ริ้วรอย ตอบโจทย์สำหรับคนที่มีปัญหาผิวไม่ firm อะดูเนื้อนะคะ เนื้อของเขาจะเข้มข้นมาก อาบแล้วสะอาดผิวนะคะ ที่สำคัญคือหอม ด้วยมูเกและลูกแพรนะคะ หอมติดตัวเลยค่ะทุกคน บอกเลยว่าใช้ตัวเดียวว่าดีแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดใช้คู่กับโลชั่นของเราคือปังมาก เดี๋ยวหยิบมาให้ดูอ่ะทุกคนใช้คู่กันนะคะ ตัวนี้คือเลิศนะคะ อยากให้ทุกคนลองไปใช้คือบอกเลยว่าผิวดีขึ้นแบบมากๆเลย แล้วตัวนี้นะคะข้างๆก็จะเป็นพวกแบบว่าแชมพูนะคะครีมนวดนะคะ น้ำยาจุดซ่อนเร้นนะคะ แล้วก็ตรงชั้นตรงนี้นะคะ จะเป็นพวกโฟมล้างหน้าเอยแล้วก็เป็นพวกแบบ body oil นะคะ หรือว่าเกลือขัดผิวค่ะอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะออกไปเขาใหญ่กันแล้วนะคะ ก็ไปกันเลยค่ะทุกคน วันนี้มีสมาชิกเพียงแค่สองคนเท่านั้นนะคะ คือฟ้าค่ะ
ของครับ
อาเฮียของเรานั่นเองนะคะ ก็เนื่องด้วยในวันนี้นะคะ เป็นวันเกิดของฟ้าเองก็เลยเออลองไปเที่ยวกันดูนิดนึงนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ชื่อร้านกรุงศรีที่อยู่แถวอเมซอนนะคะ จุดพักรถแถววังน้อยประมาณนี้
I don't know if I
ร้านนี้อร่อย
make it. All I know, sound of this go. Only know
ชุดแรกนะคะทุกคนชุดแรกมาแบบฟาร์มนะคะ ก็ใส่เดรสนะคะ ประมาณนี้เลย
I'll be the last to stay. And I dance the night away, no matter what they say.
ตอนนี้นะคะอยู่ที่ทรอตคาเฟ่แล้วนะคะ แล้วก็เราเออจะเช่ารถโบราณนะคะ ในการขับรอบๆนะคะ ก็คือใช้เวลาประมาณแบบคนเยอะเนอะก็ประมาณอย่างน้อยนะคะหนึ่งชั่วโมงครึ่งคือเราก็สามารถมานั่งกินอาหาร นั่งกินขนมน้ำอะไรอย่างนี้ที่คาเฟ่ได้นะคะ ก็ประมาณนี้เลย และที่นี่นะคะก็มีแบบมีม้า <laughs> เยอะมากมีม้าแล้วก็เหมือนมีม้าแคระอ่ะเออก็ถ่ายรูปได้นะคะบรรยากาศดีกว้างแล้วก็ลมดีทั้งที่ตอนนี้มันร้อน แต่มันก็ยังมีแบบความรู้สึกชิลมากๆนะคะ
That's the night away. That's the
ชุดนี้นะคะฟ้าก็เป็นเดรสที่มันมีความแบบสีดำๆแล้วก็มีสีแบบแดงๆ ซ่อนไว้นะคะ คือน่ารักเป็นเดรสนะคะใส่คู่กับรองเท้าแตะให้เข้ากับสถานที่นะคะ แล้วก็ถือกระเป๋าที่เป็นแนวแบบวินเทจนิดๆนะคะ เพราะว่ามาที่เนี่ยมันค่อนข้างจะออกแนววินเทจนิดนึงนะทุกคนสามารถแต่งชุดแบบ วาย ทู คง วาย ทู เค อะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะ เลิศนะคะ ก็ถือว่าดีควรมานะคะ แล้วก็คาเฟ่นี้นะคะ เป็นคาเฟ่น้องใหม่ไฟแรงมากๆนะคะ มาแล้วค่ะ เค้กช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็เอ่ออิตาเลียนโซดาเป็นสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็เป็นมะนาวใช่ปะ
ยูสุ
อร่อย เป็นเค้กที่แบบแน่นๆหน่อยนะคะ
อืม อืม
I took a bite, took a bite, and now I'm filled up. I don't know where you are tonight. Cause you're right, cause you're right. I've been starving and now I don't know what.
ได้แล้วค่ะทุกคนรถคลาสสิก โอ้ my god พร้อมกับเปลี่ยนชุดใหม่นะคะพร้อมไปทางนี้เหรอเฮีย
ได้ เนี่ย
น่ารักมาก
Start me up like no one has ever could. You fuel my fire. What are the odds we end up loving it? Spending every minute together. I found it quite odd, quite lovely. You
ตอนนี้นะคะเรามาถึงลาดิโกเขาใหญ่นะคะ เพราะว่าเราจะมาคาเฟ่นั่นเองค่ะทุกคน เดี๋ยวขอรีวิวเมื่อกี้ก่อนนะคะ ที่ขับรถโบราณคือแบบว่า feel ดีมากแต่ว่าราคา หกร้อย บาทได้ สามสิบ นาที คือไม่พอกับการถ่ายรูปนะคะ <laughs> ฟ้าก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายวิวถ่ายอะไรมาให้ทุกคนดูเลย แต่ว่าเออเดี๋ยวคาเฟ่นี้จะแก้ตัวนะคะ ขอแก้ตัวค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ข้างนอกเนี่ยคือเขาจะ เออเขาเรียกว่าอะไรลานจอดรถอยู่ข้างนอกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันค่ะ
Like when your body is closer to mine, you got me.
ก็ตอนนี้นะคะเราอยู่ข้างล่างจอดรถเสร็จแล้วแล้วเราก็จะรอรถลงมารับนะคะ อาจจะเป็นรถกอล์ฟอะไรเงี้ยคือคาเฟ่ที่เนี่ยฟ้าอยากมานานมากๆแล้ว แล้วก็คนน้อยมากคือถ้าเกิดใครยังไม่เคยมาก็คือมาได้ เพราะว่าคนเริ่มน้อยแล้วเนาะคือเรามาวันอาทิตย์อะก็ยังคนน้อยอยู่ คือชื่อทีมิโอคาเฟ่อาจจะเป็นรถกระบะที่มารับเราไม่น่าใช่รถกอล์ฟ ทีมิโอคาเฟ่เขาใหญ่นะคะทุกคนสวยมาก
มาแล้วเนี่ย
จริงๆด้วย รถคันนี้ปะเนี่ยอาเฮียพูดสิว่าสรุปแล้วยังไง คือจริงๆแล้วที่นี่เป็นจริง
อ่ามันเป็นเหมือนสวนอะ แล้วก็มีคาเฟ่ถ้าเราชม
ชมสวน
ชมสวนเราต้องเสียค่าเข้าคนละร้อย
โอเค แต่ถ้าไปคาเฟ่อย่างเดียวก็ไม่ต้อง
Keep this fire alive. Let's keep this fire alive. You start me up like no one has ever could. You fuel my fire. What are the odds we end up loving it? Spending every minute together. I found it quite odd.
โต๊ะนี้ค่ะทุกคน โต๊ะนี้คือที่สุดต้องมาถ่ายนะคะ นั่งที่นี่ชิลไหมคะ
หืม
นั่งที่นี่ชิลไหมคะ
สบาย
เรานั่งกันอยู่ประมาณสองชั่วโมงแหละ
ไม่ถึง
ประมาณบ่ายสามถึงห้าโมงเย็น ใช่ คือที่นี่ชิลมากแล้วก็คนน้อยมากนะคะ ช่วยมาเที่ยวที่นี่กันหน่อยนะ เพราะว่าจะได้ให้เขาอยู่นานๆแล้วเราก็จะมาอีก <laughs> เออ แล้วก็ที่นี่เขามีสวนให้ชมด้วยนะคะ แต่ว่าฟ้าไม่ได้เข้าชมสวนนะ ก็มาคาเฟ่อย่างเดียว แต่ถามว่าถ้ามาครั้งหน้าอีก แล้วก็อยากมาที่นี่อีกนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ปิดห้าโมงนะคะ สามารถมาได้โน แล้วก็มีปลาคาร์ฟแบบเยอะมากๆเลยนะคะ
And now I'm filled up, I don't know where you are tonight. Cause you're right, cause you're I've been starving and now I don't know what to do tonight, but I've been feeling like it's pretty easy to lie.
ตอนนี้นะคะฟ้าก็อยู่ที่ลาโคนะคะเอ่อเขาใหญ่เนอะที่เป็นโดมต่างๆคือฟ้าก็มาทานอาหารเย็นที่นี่นะคะทุกคนคือแบบบรรยากาศดีมากแล้วก็คนน้อยมากๆขนาดวันอาทิตย์ก็คือคนน้อยมากเขาอาจจะแบบว่าเห่อกันไปแล้วปีที่แล้วแต่ว่าฟ้าเพิ่งมาปีนี้อะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ที่นี่ก็สวยมากๆนะคะเหมาะกับการมาดินเนอร์แบบวันพิเศษนี่คือเหมาะมากๆเลยนะคะทุกคนแล้วก็ที่นี่บรรยากาศดีแล้วก็บริการดีมากๆนะคะก็อาหารเนี่ยฟ้าสั่งมาสี่อย่างนะคะก็เดี๋ยวลองดูนะคะว่าสั่งอะไรมาบ้างนะคะเดี๋ยวให้ดู outfit นิดนึงนะคะวันนี้คือใส่เดรสนะคะสีขาวนะคะเป็นแบบย่นๆน่ารักแล้วก็เป็นกระโปรงยาวลงไปเลยนะคะทุกคนดู
Like you're pretty easy to like when your body is closer to mine. You got me feeling like there's no one other than you who can make me lose my mind. You start me up like no one.
โอ้โอ มีของขวัญด้วย
เปิดเปิดแนวนี้ อ่ะคิดว่าอะไร
อืม
ไม่รู้ชอบหรือเปล่า
ไม่รู้อะไฟเหรอ
ฮะ
ไฟ
ไฟอะไร
แบบเปิดขึ้นมาแล้วก็มีกระดาษพับขึ้นมาเป็นไฟ
ไฟอะไร
มาเข้ากล้องนี้มาเข้ากล้องนี้ มาเข้ากล้องนี้มาเข้ากล้องนี้
ฮะ กล่องของขวัญของเรา
กล่องของขวัญวันนี้เป็นวัน
คิดว่าเป็นอะไรคิดว่าเป็นอะไร
เปิดเลย
เปิดเปิดให้กล้องดูดิ
ให้กล้องดูก่อน ปิ๊ง
อะไรอ่ะ
กระเป๋าชาแนล โคตรน่ารักเลยอ่ะ เฮียให้กระเป๋าชาแนลหนู น่ารักมากอ่ะ เฮ้ยน่ารักอ่ะถุงชาแนล ขอบคุณนะ ทำไมมันยาวอ่ะมันเป็นอะไรอ่ะ
ทำไมอะ อะไร
การ์ดด้วย
ไม่ไม่ไม่ให้ดู
อะไร โถนึกว่าเขียนการ์ด
Happy Birthday ขออนุญาตเขียน
โอ้ my god
เค้กไม่มีก็เลยเอาอันนี้มาแทน
เห็นไหมหนูบอกแล้วว่า
นะ
ว่าเฮียต้อง
ได้ป่ะได้ป่ะแทนแทน
ให้หนูเป่าเค้กกันค่ะ ตอนนี้กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเลยว่าเหนื่อยมากต้องรีบอาบน้ำด้วยเซรั่มอาบน้ำของวัสลีนเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เวลาเราเหนื่อยๆมาใช่ป่ะแล้วอาบน้ำเราจะรู้สึกสดชื่นหายเหนื่อยเลยนะคะ ที่สำคัญคือ กลิ่นหอมมากๆนะคะ เวลาที่เรานอนอ่ะมันจะรู้สึกผ่อนคลายนะ ก็เพื่อนๆฟ้าบอกเลยว่าต้องไปตำไปทุบนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้วันนี้นะคะ ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ จะพาไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าทำคลิปอะไรนะคะ กดติดตามกด subscribe กันเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย